คนรักในฝันของคุณเป็นแบบไหน
คนรักในฝันเหรอคะ
เอาจริงครับ
เขาก็ต้อง smart ดูดี มีสไตล์เข้ากับเราสิคะ โดดเด่น ควงไปไหนก็มีแต่คนมอง
ผมชอบคน perfectionist ครับ ยิ่งถ้าจัดการชีวิตผมได้เป๊ะ แม้แต่เซนเดียวก็ไม่พลาด ผมจะชอบมากครับ
ชอบคนอบอุ่นค่ะ อ่อนโยน อยู่ด้วยเรารู้สึกปลอดภัย ปกป้องเราได้ feel like daddy
ก็ต้องชอบคนที่เราเอาใจสิครับ เหมือนเขาเข้ามาเป็นสีสันหนึ่งของชีวิตผม
ต้องเป็นคนที่พร้อมรับฟังเราและเข้าใจเราในทุกๆเรื่อง สวัสดีค่ะวาว เปิด sunroof
กำลังเปิดซันรูฟ
นี่แหละ love เลยค่ะ
หล่อ แรง ฉลาด ใส่ใจ ถ้าคุณชอบความ perfect ทั้งหมดนี้รวมอยู่ใน HAVAL H6 Hybrid SUV